ใช้เงินเพียง 750 บาทเท่านั้นครับทุกท่าน ฟังไม่ผิดครับผม 750 บาทเท่านั้นครับ คุณก็สามารถที่จะคว้าเงินแสนได้สบายๆ แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส ด้วยพลังทวีคูณ 2 ง่ายๆ สบายๆ และคุณก็ไม่ต้องหงุดหงิดติดขัดกับปัญหาราคาของเหรียญผันผวนครับ เพราะเราใช้ Stable Coin ในการทำธุรกรรม ทุกๆ เหรียญ USDT จะมีเงินดอลลาร์รับรอง จึงมั่นใจได้ในความมั่นคง และค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมครับก็นิดเดียวครับผม เกือบจะเป็นศูนย์ครับพี่น้อง โอ้โห ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แล้วคุณก็ไม่ต้องวุ่นวายครับ ไม่ต้องออกไปตื้อ ไม่ง้อ ไปขอไปขายให้ยุ่งยาก นั่งไถฟีด Facebook สบายๆ เงินก็จะไหลเข้ามาเอง แบบนี้ดีไหมครับ <laughs> ชอบไม่ชอบ เอาไม่เอา ถ้าได้แบบนี้ โอ้โห และโซลูชันนะครับเป็นนวัตกรรมสุดล้ำนะครับในการทำเงินออนไลน์ เริ่มต้นง่ายๆ สบายๆ จากบ้านของคุณ เพียงคุณแลกเงิน 750 บาทนะครับ เป็นแลกออกมาเป็นเหรียญ USDT 20 เหรียญครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในแพลตฟอร์ม เพื่อสร้างสินทรัพย์โซลูชันเพียงเท่านั้นครับ คุณก็จะได้รหัสเพื่อเป็นกุญแจไขไปสู่ประตูคลังสมบัติออนไลน์ เพื่อรับรายได้ที่รอคุณอยู่อย่างมากมายมหาศาล ว้าว เริ่ม 2 ครับ เมื่อคุณมีรหัสแล้วลำดับต่อไปเพียงคุณค้นหาเพื่อนของคุณที่มีฝันมีเป้าหมาย อยากมีรายได้ Passive Income อยากร่ำอยากรวย 3 คนครับ 1 แตก 3 อย่าลืมนะครับ 1 แตก 3 1 คนดูแล 3 คน สอนเขาให้เขาทำเหมือนคุณครับ ลงทุน 20 USDT เท่านั้นเอง คุณจะมีรายได้ทันทีเลยครับ 20%ของสมาชิกทั้ง 3 คน รวมเป็นเงิน 12 เหรียญ USDT แล้วก็มีรายได้ข้อที่ 2 ตามแผนอยู่ที่เลเวลชั้นที่ 1 อีก 10% 3 รหัสก็คือ 6 เหรียญครับทุกท่าน รวมรายได้ชั้นที่ 1 3 คน คุณจะมีรายได้ทั้งหมด 18 เหรียญ USDT แลกเป็นเงินบาทไทยก็ได้ประมาณ 600 กว่าบาท ว้าว เกือบได้คืนทุนแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ยังไม่พอครับ ยังไม่พอครับทุกท่าน ความมันจะเกิดขึ้นเมื่อ 3 คนของท่านครับ ไปชวนเพื่อนของเขามาอีก 3 คนของใครของมัน 3 คนครับมาให้ทำเหมือนกันกับเขา เพื่อนๆของเราทั้ง 3 คนที่เราชวนมา เขาจะมีรายได้คนละเท่าไหร่ครับ 600 บาทเหมือนกันกับเราถูกต้องไหมแต่ความมหัศจรรย์ความมันจะเกิดขึ้นตรงนี้ครับพี่น้อง ชั้นที่ 1 ท่านได้ 10%แต่พอลูกของท่านครับไปแนะนำคนมา ท่านจะได้ทันทีครับ 50% 50% จริงๆครับทุกท่าน ฟังไม่ผิดจริงๆครับ <laughs> บ้าไปแล้วครับพี่น้อง ผมไม่เคยเห็นนะแผนการตลาดของค่ายไหนครับที่กล้าจ่ายมากมายขนาดนี้มาก่อนสมาชิกในชั้นที่ 2 ของท่านนะครับเนาะมีทั้งหมด 9 คน ท่านจะได้คนละ 50% ก็คือ 10 เหรียญ USDT จากคนทั้ง 9 แต่ระบบ AI จะจ่ายให้คุณเพียง 7 รหัสเท่านั้นครับเนาะ7รหัสก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 70 USDT คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,300 บาทครับพี่น้อง โดยที่คุณไม่ได้แนะนำใครใหม่เลย แค่ช่วยให้เพื่อนของคุณนะครับ มี 3 คนของเขาเท่านั้นเอง กำไรเห็นๆเลยครับ 2,000 กว่าบาท นี่คือเครื่องมือผลิตเงินที่คุณตามหามาตลอดชีวิต ใช่หรือไม่ครับทุกคน ถ้าใช่ขอเสียงปรบมือให้กับ Solution หน่อยครับ แล้วคุณสงสัยไหมครับว่าทำไมชั้นที่ 2 ของคุณมี 9 รหัส แต่ทำไมถึงจ่ายให้คุณเพียง 7 รหัส และอีก 2 รหัสเขาเอาไปไหนครับ รู้ไหม <laughs> นี่คือความฉลาดหรือว่าโคตรฉลาดเลยครับของวิศวกรผู้ออกแบบ แผนการตลาดที่กินขาดทุกธุรกิจเครือข่ายบนโลกใบนี้ครับ ไม่รู้กินข้าวกับอะไรนะเขาออกแบบได้ยังไง ไอ้2รหัสสุดท้ายนะครับเนาะเขาจะถูกนำไปจ่ายเพื่ออัพตำแหน่งให้กับท่านครับ เพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งที่ 2 เราเรียกว่า Star 2ครับทุกท่าน โดยท่านไม่ต้องลงทุนอีกเลยอะแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวอย่างนี้นี้ไม่เรียกว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลก แล้วมันจะเรียกว่าอะไรดีล่ะครับเนาะ <laughs> และแพลตฟอร์ม Solution เนี่ยครับแผนของเขาสั้น กระชับรับรายได้เร็วขึ้น และตำแหน่งก็จะขึ้นเร็ว เพราะ